สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ตอนนี้นะคะตามที่ FC เขาขอมาขอคลิปเต็มๆนะคะสำหรับการปลูกพริกนะคะ เนาะการปลูกพริก อันนี้หลุมนะคะ หลุมที่ขุดนะคะ ก็น่าจะประมาณ1 คืบเนาะประมาณ1 คืบ หลุมที่ขุดนะคะ แล้วเราก็เอาแกลบดำผสมลงไปนะคะ ทุกหลุม ผสมแกลบดำหรือแกลบขาวนะคะ นะทุกหลุมเลย เดี๋ยวพี่กันตรีให้ดูนะคะ การปลูกพริกเนี่ยนะคะ จะให้ดีเราจะปลูกช่วงบ่ายๆเพราะว่า อากาศร้อนมากนะคะ อากาศร้อนมาก นะปลูกบ่ายๆนะคะ ผสมไปแล้วนะคะ ทุกหลุมนะคะ ทุกหลุม นะคะ เห็นไหมคะที่ดำๆที่ขุดไว้นะคะ ผสมแกลบดำทั้งหมดเลย เดี๋ยวพี่กันตรีให้ดูนะคะ เพราะว่าบางคนเขาขอมา ตั้งแต่แรกเลยนะคะเนาะ ทำไมเราต้องผสมดิน เพราะว่าถ้าเราไม่ผสมดินนะคะ ดินก็จะแน่นนะ ดินแน่น รากก็จะชอนชัยไปไม่ดีนะคะเนาะ แล้วก็ พริกเราก็จะไม่โต ในที่สุดก็จะตายนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร15นี่ให้ดูปุ๋ยสูตร15นะคะ ปุ๋ยสูตร15เอามือจับเลย รองก้นหลุม ใช้ไม่มากนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนั่นแหละ ครึ่งช้อน รองก้นหลุมทุก นะคะรองก้นหลุมทุกหลุมเลยนะคะ เพื่อนๆ ต้องรองนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยของพืชเนาะ พริกเราก็จะได้ดูดอาหารนะคะ จะได้ สูตร15เสมอกัน15ตัวแรก เร่งต้นนะคะ เร่งต้นนะคะ15ตัวที่2เร่งติดดอกนะคะ แล้วก็15ตัวที่3เร่งผลผลิต เร่งติดลูกให้โตนะคะ ให้พริกเราโตไว ทันจำหน่ายนะคะ ต้องรองก้นหลุมด้วยสูตร15นะคะนะกิโลละ35 บาทนะคะเนาะ บางร้าน3กิโลร้อยนะคะ ไม่ซื้อมามากนะคะ ถ้าใส่มากนะคะไม่นะคะ ใส่มากก็จะทำให้พืชของเราตายได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอให้ติดดีๆเดี๋ยวเราก็จะใส่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับกล้าพริกที่เราจะใช้ปลูกวันนี้นะคะ เป็นต้นพริกที่เราเพาะแล้วนะคะ เป็นต้นพริกหยวกขาวนะคะ พริกหยวกขาวพริกหยวกใหญ่เลยนะคะเนาะ นี่คือกล้าพริกนะคะ เราไปถอนมาแล้วนะคะ ก่อนปลูก เราต้องเด็ดยอดก่อนนะเพื่อนๆนะคะ เด็ดยอดเพื่อให้เขาแตกขึ้นมานะคะ เด็ดยอดเพื่อให้แตกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวตอนที่ปลูกก็พอดีพี่กันตรีไม่ได้ตั้งกล้องเนาะก็ปลูกธรรมดานี่แหละ นะ ปลูกเหมือนปลูกต้นไม้อะไรทั่วๆไป นะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเรารดน้ำก่อนรดน้ำหลุมของเราก่อน รดหลุมของเราให้เปียกก่อนนะคะ ให้เปียกแล้วเราค่อยปลูก ปลูกเสร็จแล้วเราก็รดอีกรอบนึง นะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ความชุ่มชื้นนะคะ ความชุ่มชื้นแก่ ต้นพริกของเรานะคะ เหตุที่เรา ต้องเด็ดนะคะ เพราะว่าให้เขาแตกนะคะ ให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่อีก แตกกิ่งแตกก้านเยอะๆนะคะ ถ้าไม่เด็ด ก็จะไม่ค่อยแตกนะ ก็ประมาณนี้จะเด็ดนะประมาณเนี้ย เด็ดยอดทุกยอดเลยนะคะ เด็ดยอดออกทุกยอดเลย เด็ดยอดเลย เด็ดยอดให้เหลืออย่างเงี้ยนะคะ เด็ดยอดทุกยอดนะคะ ถ้าไม่เด็ดก็จะไม่ค่อยแตกนะ ต้องเด็ดนะคะ เด็ดยอดออก ยอดเราไปทำอะไรได้นะ อ้าวยอดเราก็ไปแกงก็ได้ แกงแค แกงป่าได้เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีก็จะแกงแคแกงป่าอีก นะคะ เดี๋ยวต้องขอโทษด้วยตอนปลูกนะไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็ปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ธรรมดานั่นแหละ เดี๋ยวปลูกเสร็จ พี่กันตรีก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ